สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายพาอ่อมไก่เด้อค่ะเด้อยายไอ้ตำเครื่องแกงไว้แล้วตำเครื่องแกงยายสิเอาเครื่องแกงลงไปผัดก่อนจ้า ยายโอ้ ยายพาอ่อมไก่เด้อค่ะเด้ออ่อมไก่ไอ้ไอ้สามสายพันธุ์ไหมจ้า ใส่บวบ อ่อมไก่ใส่บวบจ้า ยายก็สิไอ้ขัวไอ้เครื่องแกงที่ยายตำไว้ ยายก็สิขัวให้หอมก่อน ยายขัวให้หอมก่อนก็ค่อยสิใส่ไก่จ้า ยายพาออมบวบจ้าออมไก่ไอ้ไอ้ ใส่บวบจ้า เติมน้ำจักหน่อยมันสิแห้งโพด อ่อมไก่ใส่บวบจ้า อืมยายขัวคือไอ้เครื่องแกงให้หอมก่อนจ้ะ ขัวเครื่องแกงให้หอม ขัวเครื่องแกงให้หอมก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ใส่ใส่ไก่ลงไป เครื่องแกงเขาก็หอมแล้วเนาะเขาก็ นี่ใส่ไก่ยายสับไว้แล้วไก่สามสายพันธุ์ โอ้ยหอมหอม แล้วก็คั่วให้แห้งก่อนหน่อยนึงจ้ะเพราะเขาคั่วเครื่องแกงแล้วบัดนี้เขาก็คั่วไก่ให้มัน หอมจักหน่อย มื้อนี้มันเด้อค่ะนะไอ้เทิงห่อข้าวต้ม เทิงห่อข้าวต้มเทิงไอ้อ่อมไก่จ้าขยันเด้อมื้อนี้เพราะว่าข้าวเหนียวอ่าเหลือห่อข้าวต้มเขาก็ไอ้ ได้กินกับอ่อมไก่ไหมจ้า นี่พาให้ยายพายายเฮ็ดอ่อมไก่เด้อค่ะเด้อ อ่อมไก่อ่อมไก่ สาเหตุที่อยากกินอ่อมไก่มื้อนี้ยายสิเอาให้เบิ่ง ไอ้คนใจดีเอาไอ้ไอ้หยังก่อนผักอีตูมาฝากแมงลักมาฝากไหมจ้า เบิ่งดู ผักอีตูแมงลักมาฝาก บัดนี้ อืมเฮาคั่วไก่ให้แห้งหน่อยนึงอะเนาะเข้าเครื่อง นี่จ้ะ คั่วไก่ให้แห้งหน่อยนึงน้ำเฮาก็ต้มไว้แล้ว นี่ แล้วต้องแบบมันเดือดนะเราก็ยังใส่บวบเนาะค่ะเนาะ ยายตัดต่อบ่เป็น โอ้ยเป็นแต่แซ่บเด้ แบบนี้ นี่ก็ใส่บวบเบิ่งยายมีผักอีตูคนใจดีเอามาฝากเบิ่งดูผักอีตูใบแมงลักเขานี่ล่ะเบิ่งดูจ้า เหี่ยวให้มันได้ประโยชน์จ้าสิใส่ออมใส่ใส่ออมไก่นี่ล่ะจ้า <laughs> สดจากต้นเลยบัดนี้เอาสดจากต้น <laughs> โอ้ยมันหนาวเลยจ้ามันหนาวอากาศมันเย็นแล้ว อากาศมันเย็นแล้วมันอันเก็บไว้บ่ได้แล้วจ้ามันอากาศเย็นแล้ว ผักมีผักอีตูก็เลยคิดอยาก ผักอีตูเก็บไว้ก็บ่ได้ดอกจ้าเพราะว่ามันอันนั้นแล้วมันแห้งแล้ว ใส่พอกินหอม นี่ผักอีตู บ่มันสดจากบ่มันสดจากต้นนะคะแห้งจากต้น <laughs> เออยายก็สิแช่นะล้างหน่อยนึงยายก็สิใส่ออมโอ้ยได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ ดู ว่าได้ใส่อีกรอบนึงก็ได้เล่มเอาเล่มเอาของ ของดีมีหน่อย แห้งจากต้นจ้าผักอีตูหรือใบแมงลักแห้งจากต้น <laughs> นี่ละ ที่คิดอยากกินอ่อมไก่น่ะจ้า ผักอีตูน่ะจ้า นี่เอาให้หมดเลย จ้านี่ละยายมีผักอีตูที่โซ่นี่มึงดูโอ้ยบ่น่ะอันบ่อันสิหนาวซ้ำใดบ่ผักอีตูก็ตายเบิดแล้วจ้าคนใจดีเอามาฝากเอามาฝากก็ซื่นๆอยู่เด้ บัดนี้เอายกออกเทิงนอกแล้วก็เทิงในยุงสั่นแล้วก็โอ้ยก็เลยตายซ้ำเสร็จปักก้องดอง นี่พอได้ใส่ นี่จ้า เครื่องแกงยายก็ไอไอไอ ปรุงนัวแล้วใส่ผงชูรสใส่หยังได้เหลือแต่น้ำปลาร้ากับน้ำปลาเท่านั้นจ้า อ่อมไก่อ่อมไก่ อ่อมไก่สามสายพันธุ์เลยจ้ะ ที่อยากกินหลายนี่ล่ะก็มีใบแมงลักนี่ล่ะถึงสิแห้งกะโอ้ยก็ภูมิใจเลยจ้า จ้าใส่ไอ้ ยายก็สิใส่น้ำปลาร้าไหม้จักหน่อย ใส่ทัพพีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อว่าดันเนาะก็จังใส่ใหม่ อืม ผงชูรส ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายคือว่าล่ะผงชูรส น้ำปลาร้า แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา รสดี ครบแล้วจากเครื่องปรุงเฮา สุดท้ายก็ใส่แต่ผักอีตูผักใบแมงลักเฮานี่แล้ว สุดยอด เอาบ่ใส่น้ำไหลนะคะเฮาออมเนาะ สุดท้ายก็ใส่ผักอีตูน้ำเดือดเฮาก็ซิมได้แล้ว ช่วงที่เฮารอจ้า ช่วงที่เรารอ อุ้ย ไก่มันสดออมมันก็แซ่บนะค่ะเนาะบวบมันก็สดสด แห้งแน่แต่ผักอีตูเฮานี่ล่ะแต่ก็ได้กลิ่นหอมอยู่จ้า แต่ก็ได้กลิ่นหอมอยู่จ้า แล้วช่วงที่นั้นยายสิโซ่ไอ้ไอ้ข้าวต้ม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 เอ้ย ใจอารมณ์ดีได้อมื้อนี้ห่อทั้งข้าวต้มด้วยจ้าข้าวต้มผัด แต่ว่าไม่ใบตองจ้าห่อด้วยห่อด้วยไอ้กระดาษเบิ่งดูจ้า ข้าวต้มข้าวต้ม อารมณ์ดีได้จ้ามื้อนี้ทั้งห่อข้าวต้มเบิ่งดูจ้าทั้งห่อข้าวต้ม ทั้งห่อข้าวต้มต้องออมไก่จ้า มื้อนี้อารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดี ไปเฮ็ดกับข้าวว่าจ้า ห่อข้าวต้มพร้อมมีข้าวต้มพร้อมมื้อนี้มีข้าวต้มพร้อม ข้าวต้มผัดแต่ว่ามีใบตองยายก็ใส่กระดาษเพราะแก่นั่น ชิมก่อนค่ะชิมก่อน เด้อเดือดเลยจ้ะ เด้อ ว้ายนัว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  บวบมันไอ้ไอ้สุกง่ายจ้าบวบมันนี่สุกง่าย อืม รสจัด โอ้ใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือจักหน่อย แล้วเหรอจ้าบัดนี้ก็ เฮาไอ้ซิมนัวแล้วเนาะโอ้ยจุใจหลาย อ่อมไก่ใส่ไอ้บวบมีผักอีตูใส่พร้อมจ้านี่จ้าโอ้ย ผักอีตู ได้ใส่ผักอีตูก็สุดเท่านั้นตัวจ้า เอ้ย จุใจไหมคะ นี่ล่ะที่ยายจุใจมื้อนี้ได้ใส่ ได้ใส่ใบแมงลักนี่ล่ะได้ใส่ใบแมงลักนี่ล่ะจ้า นี่จ้า โอ้ยจุใจไรใส่ใบใบผักอีตูหอมหอมอ่อมไก่ใส่ผักอีตูจ้า ถึงสิแห้งก็หอมจ้าได้ประโยชน์จ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าหวัดดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้ายายสิกินข้าวก่อนข้าวเหนียวอ่อมไก่ข้าวเหนียว โอเคจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า หวัดดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยค่ะ